สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจะมาฝากเพื่อนๆใน Facebook แล้วก็ทุกท่านที่สนใจที่จะดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ก็พยายามที่ที่ผ่านมานี้ก็พยายามที่จะออกกำลังกาย นะฮะ เพื่อให้สุขภาพตัวเองเนี่ยดูดี แล้วก็ ให้แข็งแรงนะครับ โดยที่ ดูทั้งจากภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ จนวันหนึ่งเนี่ยเราก็ผมเองก็มารู้จักผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ เบื้องต้นเนี่ยตอนแรกก็เราก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ เพียงแต่ว่า ก็ คนที่แนะนำเนี่ยก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ในเรื่องของตัวนี้มาหลายปีนะครับ ผมเริ่มต้นเองเนี่ยจากการทานมิน นะครับ ปัจจุบันเนี้ยผมมาทานตัว อูมิ นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ทุกวันนี้ที่ผมกินอูมิเนี่ยหนึ่งก็คือว่า ผมเคยประสบปัญหาเรื่องค่า egfr นะครับ ค่าการทำงานของไตเนี่ย ลงไปเหลือ เจ็ดสิบสาม ด้วยวัยประมาณนี้ นะครับ ซึ่งมันต่ำเกินไปนะครับ ก็ คนที่แนะนำเนี่ยก็แนะนำตัวนี้ให้ผมทานดูนะครับ พอผมลองทานดูเนี่ย โดยที่เบื้องต้นที่เราทานผมทานไปเนี่ย สามเดือนแรกเนี่ย ในระหว่างสามเดือนเนี่ยผมไม่เคยตรวจเลือดนะครับ ไปตรวจอีกทีหลังจากที่กินไปแล้วครบสามเดือนนะครับ ค่า egfr ของผมเนี่ยที่เคยลงต่ำลงไป เจ็ดสิบสาม เนี่ยขึ้นมาถึง เก้าสิบเจ็ด นะครับ จนล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วผมไปตรวจสุขภาพ ก็อยู่ใน เก้าสิบหก ปลายๆ ก็คือ คิดว่าผมคงต้องกินอูมิเนี่ยตลอดไปนะครับ วิธีการกินก็ไม่ยากครับ นะครับ กินง่ายพกพาง่ายครับ แล้วก็เด็ด เนี่ยครับ แล้วก็ดูด รสชาติดีครับ <laughs> เรียบร้อย นะครับ ด้วยเวลารวดเร็ว นะครับ ขอบคุณมากครับที่ ฟังกันจนจบ นะครับ ก็หวังว่าคลิปของผมคงจะเป็นประโยชน์กับ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.